เรียนท่าน ปลัดภานุพงศ์ ใจมาลัยผู้แทนในอำเภองาว นางสาวศิรรัตน์พัฒนสุพงศ์ผู้ในการศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้ หัวหน้าชุดปฏิบัติการสจป.3 ลำปาง 1ผู้ในการศูนย์ ป่าไม้ลำปาง ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ รับเกียรติ มาเป็น ประธาน ในการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานเจ้าที่หน่วยป้องกัน และพัฒนาป่าไม้งาวประจำปีเร็จนะครับ และนำไปปฏิบัติงาน ไปใช้ ในการทำงานและในชีวิตประจำวันต่อไป พร้อมนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกระผม ขอเปิด การฝึกอบรม เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าที่ หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้งาว ประจำปีงบประมาณ 2518 ณ บัดนี้
ลองเหตุการณ์นะคะว่าเกิดไฟไหม้ป่านะคะ ในตำบลแม่ตีบตอนนี้เราได้รับแจ้งแล้วว่ามี ฮอตสปอตเกิดขึ้นนะคะเราก็วางแผนที่จะเข้าดับไฟละโดยขั้นแรกเราจะต้องทำไมคะ เตรียมกำลังคนมีความพร้อมกี่คนในการเข้าดับไฟนะคะและเตรียมอุปกรณ์ ในการดับไฟ และตอนนี้นะคะเรากำลัง ขึ้นรถในการเข้าดับไฟแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางค่ะเข้ามาเลยค่ะกำลังเดินทางเข้ามาในสถานที่เกิดเหตุนะคะ เรากำลังเดินทางค่ะเราเดินมาสิคะ เดินมาค่ะเดี๋ยวไฟหมดค่ะ เรากำลังเดินทางเข้ามาในสถานที่เกิดเหตุนะคะ เข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวไฟหมด วิธีการนะคะเราต้องแยกเชื้อเพลิงออกมานะคะ แล้วดันไปข้างหน้าไม้ต่อไฟคือตบแล้วดันไปข้างหน้าค่ะตบแล้วดันไปข้างหน้า โอ้โหพระเอกมากเลยไม้ตบไฟ ตบแล้วดันไปข้างหน้าไม้ตบไฟตบแล้วดันไปข้างหน้า ตบแล้วดันไปข้างหน้า เราเห็นไหมคะตรงนี้ยังดับไม่สนิทสามารถเขี่ยเชื้อเพลิงออกมาได้ เห็นไหมคะตรงนี้ยังมีควันอยู่เราสามารถเขี่ยเชื้อเพลิงออกมาได้ค่ะ ถูกต้องค่ะตบแล้วดันไปข้างหน้าไม้ตบ มือหนีเขี่ยเชื้อเพลิงออกมาค่ะเห็นไหมคะจุดที่มีควันแปลว่าอะไรคะไฟยังดับไม่สนิทนะ ตอนนี้ไฟไหม้ป่าของเราได้ดับจบหรือยังคะ
จบแล้วครับ
จบแล้วเพราะว่าอะไรคะ
เหลือแต่ขี้เถ้าแล้วครับ
ยังมีควันอยู่เลย ยังมีควันอยู่เลยเห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่เราร่ำเรียนไปคือหลังจากที่ ไฟดับจบแล้วเราก็ต้องมาอะไรคะ ตรวจเช็คพื้นที่ดูประเมินความเสียหายแล้วก็ตรวจเช็คพื้นที่ค่ะ เห็นไหมคะบางจุดจะยังมีควันอยู่เราต้องเกลี่ยเขี่ยๆนะคะเพื่อให้เชื้อเพลิงมันหมดไป